เฮ็ดยังฮะเฮ็ดยังฮะใส่ได้บ่จิโร่ด้บ่โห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 จิโร่ะเลิกจิบ่คุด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 หาอยู่พักกินได้นั่งนี่อย่างนี้เบ่งชัย

บอโอ้ยขึ้นเลยขึ้นเี่นเลึ้นลอกยังน้อยพี่หลอกกระโดนพี่เน đưa ở đây bằng tiết nè <laughs> Nhi, nhanh khuấy Nhi ninh khu nè Nhi, quin ninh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  nữa ไปโกจะวดเอาลาบจกแนะล้วเลาบน,นะบ่เออหมกลงไปแล้วก็ขีด้นนี่นนลาบไว้แทไ้ไปเรตตอร์มาด้วยใตย้โกกโดนครับ In ninh ninh mặc quê ninh mặc quê ninh mặc quê bò mặc quê ninh mặc quê bò mặc quê ninh mặc quê bò mặc quê ninh Mì bò ninh bò quê bò mặc quê ninh nó quê ninh Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp đây どうなんす tuần nữa, tụi nữa Tuốn, nó, tụi có cái đây tuần nữa, xin ông mẹ cho để giọt

ขี่กระเดกอันนี้โูกระโดนเนอะครับนี่ดอกกระโดนดับผมเนี่ยงามหลายครับเนี่ยกินหอมดอกกระโดดดอกสีสันสดใสครับเนี่ยหน้าลูดูอ้วน ของตูมป่มอวบ้าว่ายิีมๆอะมาบงใกล้ว้ยเนขี้เายิ้มเยยิ้มเยิ้มยยิ้มพี่หันงกล้องพ wow. вот ี่ยิ้มเนี่ยเอ s <S ้ยห่ามึงเาได้ไหมอากาศคึ้มครับผมเมื่อคืนฝนตก หนิปานสาวคนงามปานชาตาตีบ่พี่ดูบ่ตาตีเบ่เอางันดีบ่ตีบ่ทาตาตีอันนี้เฮียนอยู่ม .3 แม่นห้องาม .3 อห้องาม .3 ออยังจักอ้จักอ่านบ่เป็นดอกเขาซื้ออ่านบ่เป็น น,น้เพียงเนาะสหรับคิน,นี้กะขอบคุณขอบคุณพี่น้องขอบคุณขอบคุณไลายไลน์เนาะทุกคนที่เข้ามากดติดตามให้พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์มินแล้วกัขอบคุณขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้เบ้าด้วยดีเสมอมากพี่น้องบอกว่าอ่าเอาสิเมื่อแล้วบ่ปลาเมือม่อเมื่อบอกว่าจะเป็นภายในในต่างประเทศพี่น้องกะ ขอบคุณของู้ทุกคนเนาะทุกกำลังใจพี่น้องที่สนับสนุนถ้าโฆษณาเข่าก็จะกดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเพื่อบอมานมีรายได้ในช่อง Youtube เนาะตอนนี้ก็เงินในช่อง Youtube ก็ลดลงตลอดพี่น้อง <laughs> ยอดวิวมันบ่ค่อยร้ายพี่น้องก็ ไปกำลังใจให้ตัวเองตลอดพี่น้องอยากให้สำเร็จจากที่ในซ่อง YouTube กะเป็นไปได้ยากพี่น้องยอมดีเขาหน่อยเนาะแต่เราคิดแต่อยังไงกะยังดันอยู่ดันตัวเองอยู่พี่น้องว่ได้พูดบลกล็กๆมืนได้แล้วบอสไม่ไดดีดขึ้นมาแล้วตัวเดีวยวเนาะ Ừ, thì kiểu bên nọ, bên nọ hái gừng nọ, 3 sốn ơm bột này, sô so, cô lao phe nọ. Đây đây nè. Đây là bao? Đuôi sam muối. Đuôi sam muối. Muối muối he, được? Kẹt tiếp điều. Cái tiếp nè. <laughs> ok, nó phi nó nón, à. pa, pai ไปเมื่อเมื่อไปเนี่ยยังยังยังไปแล้วพี่น้องมือเที่ยงพี่น้องพี่น้องเที่ยงอยู่น้องไปแล้วพี่น้องเนาะติด,ดตามคลิปต่อไปพี่น้องหวังว่าคลิปหน้าเราจะเจอกันใหม่อีกเนาะสำหรับพี่นิกะไปอีลีอีล้อพี่น้องบายบายเด้อสุขสุคนนี่คือลักปูน ลักแดนพี่น้องลักปูนเ,น,น,นเห็นแดนเนาะระวังอ่าหน้าตอนหน้าเนาะเดี๋ยวนไปบกล้องเลยไปบายเล่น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 ไปแล้วพี่น้องโอ้โ